แพทย์เทวหัตถ์ปีศาจ ตอนที่ 285 จิตใจที่ล่มสลาย เฟิงอยู่เฮงยืนอยู่ที่ด้านหน้าของห้องโถงและยอมรับการคำนับจากแม่ทัพทุกคน นางเชิดคางเล็กๆของนางขึ้นมาแล้วดูที่ซวนเทียนหมิงด้วยรอยยิ้มดูเหมือนว่านางจะแสดงออกมาและซวนเทียนหมิงให้ความร่วมมือกับนางยกนิ้วให้นางพูดอย่างเงียบๆชายายอดเยี่ยมมาก ในการแข่งขันครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะยกเลิกการแต่งงานเพื่อกระชับความสัมพันธ์ขององค์ชายเจ็ดเท่านั้นสถานะของราชวงศ์ต้าชุนก็ดีขึ้นเช่นกันภาพลักษณ์ของเฟิงหยูเฮงดีขึ้นอีกครั้งหลังจากที่นางยิงลูกธนู3ดอก เมื่อทุกคนนั่งลงอีกครั้งงานเลี้ยงปีใหม่ก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ ในขณะที่มันเป็นงานเลี้ยงขนาดใหญ่เสียงของกลองและดนตรีก็ดังมากนางรำสวมเสื้อผ้าที่มีสีสันร่ายรำเบาๆและแขนเสื้อที่ยาวของพวกเขาจะลอยผ่านใบหน้าของผู้คนเป็นครั้งคราวทำให้เกิดกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ เฟิงอยู่เฮงกลับไปที่ที่นั่งของนางและเฟิงเซียงหรูมองหน้านางด้วยใบหน้าที่แดงก่ำในสายตาของนางพี่รองนี้เป็นพระเจ้าก่อนหน้านี้นางกระโดดตัวลอยจะดีแค่ไหนถ้าวันหนึ่งนางสามารถเป็นเหมือนพี่รองของนาง นางจับหน้าของเฟิงเซียงหูแล้วพูดพร้อมกับยิ้มว่าทำไมเจ้ามองข้าแบบนี้เจ้าจำข้าไม่ได้หรือ เฟิงเซียงหรูเป็นคนซื่อและนางพยักหน้าข้าจำท่านไม่ได้จริงๆพี่รองในเวลา3 ปีที่ผ่านมาท่านประสบความสำเร็จมากมายเซียงหรูเซียงหรู นางพูดซ้ำพักหนึ่งแต่ก็ไม่สามารถพูดอะไรต่อได้เลยทำอะไรไม่ถูกเฟิงหยูเฮงกล่าวว่าไม่จำเป็นต้องอิจฉาคนอื่นเพราะมีคนมากมายที่อิจฉาเจ้าถ้าเป็นไปได้ข้าหวังจะเป็นเหมือนเจ้าและใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและมีความสุขในคฤหาสน์ขนาดใหญ่ เฟิงเซียงหรูยิ้มอย่างขมขื่นถ้าหากมีชีวิตที่สงบสุขและร่าเริงจริงๆข้าคงไม่ต้องอิจฉาท่านพี่ นางพูดไม่ออกถูกต้องหากเป็นไปได้อย่างแท้จริงนางเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและร่าเริงนางไม่อยากอยู่ท่ามกลางมรสุม เมื่อเฟิงหยูเฮงกลับมาบรรดาฮูหยินและคุณหนูต่างพากันรุมล้อมรอบนางอย่างรวดเร็วเนื่องจากพวกเขาได้ชื่นชมพลังมหัศจรรย์ของนางซ้ำๆคุณหนูบางคนถึงขั้นผลักเฟิงเซียงหรูออกไปให้พ้นทางและเริ่มแนะนำตัวเองทุกคนต้องการพัฒนาความสัมพันธ์กับเฟิงหยูเฮงเมื่อฮ่องเต้ได้ทำให้ทุกคนประจักษ์ว่าเขากำลังปกป้ององค์ชายเก้าอีกครั้งแต่มันคือเฟิงหยูเฮงที่สามารถทำลายอาวุธแร่เหล็กที่จะต้องเผชิญกับราชวงศ์ต้าชุนและนางก็ตกลงที่จะช่วยราชวงศ์ต้าชุนในการผลิตอาวุธที่ทำจากเหล็กซึ่งเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ที่สุดที่นางทำได้นั่นก็ไม่ได้พูด ถึงเลยว่านางยังคงมีองค์ชายเก้าและเสนาบดีเป็นภูเขาที่ต้องพึ่งพาแม้ว่านางจะไม่ได้มีพวกเขาในราชวงศ์ต้าชุนใครกล้าที่จะลงมือกับนางในตอนนี้ เฟิงอยู่เฮงรู้ว่าการถูกล้อมรอบเป็นผลลัพธ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และนางก็ไม่ปฏิเสธ นางยิ้มนางพูดคุยกับพวกเขาและเป็นกันเองไม่ได้วางท่าเป็นองค์หญิงแห่งมณฑล ดังนั้นบรรดาฮูหยินและคุณหนูที่เคยด่านางจึงค่อยๆเปลี่ยนความคิดของพวกเขาและหันกลับมาชื่นชมเฟิงอยู่เฮงอีกครั้ง ในเวลานี้การร่ายรำได้สิ้นสุดลงในที่สุดซวนเทียนเกอร์และสหายก็ปรากฏตัวขึ้นและบรรดาฮูหยินกับคุณหนูต่างๆแยกย้ายกันออกไปเมื่อพวกเขาแยกย้ายกันไปเฟิงอยู่เฮงก็รู้สึกว่าอากาศสดชื่นขึ้นเล็กน้อย นางอดไม่ได้ที่จะสูดลมหายสักครู่แล้วจ้องมองกลุ่มที่มีการตำหนิว่าทำไมพวกเจ้าเพิ่งมากันตอนนี้ ส่วนเทียนเกอร์นั่งลงข้างๆนางอย่างกล้าหาญและพูดว่าเราจำเป็นต้องให้โอกาสคนอื่นอาเฮงของเราเป็นคนดังจะดีขึ้นหรือแย่ลงเราต้องให้พวกเขาได้ใกล้ชิดคนเก่งเช่นเจ้า เป่ยฟู่หลงพยักหน้าซ้ำๆใช่แล้ว นางพูดอย่างนี้และยื่นมือไปแตะแขนของเฟิงอยู่เฮงข้าจะได้แตะตัวคนเก่งด้วย นางหัวเราะอย่างไร้ประโยชน์อย่าเป็นตามพวกเขาเลยคนเก่งอะไรกันข้าพอจะจำเรื่องแร่เหล็กได้และสามารถใช้ประโยชน์จากความรู้ที่ได้รับจากอาจารย์ของข้านั่นคือทั้งหมดที่ข้ารู้ เหรินซีเฟิงดึงเก้าอี้ตัวหนึ่งแล้วพูดกับเฟิงหยูเฮงด้วยน้ำเสียงจริงจังถ้าเจ้าเกิดมาก่อนหน้านี้เจ้าจะต้องผลิตอาวุธชั้นดีสำหรับราชวงศ์ต้าชุนเมื่อนานมาแล้วและท่านพ่อของข้าจะไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสในสนามรบอาเฮงองค์ชายอยู่ก็เป็นแม่ทัพด้วยเช่นกันหากเจ้ามีความสามารถนี้ข้ามีความสุขมากจริงๆสิ่งนี้จะไม่เพียงสร้างประโยชน์ให้กับทหารนับพันแต่สำหรับตัวเจ้าเองมันจะเป็นเกราะป้องกันตลอดไป ใช่เฟิงเทียนอยู่ยังกล่าวอีกว่าตอนนี้ข้าสังเกตเห็นท่าทีของฝ่าบาท ตอนนี้ฝ่าบาทคิดว่าเจ้ามีความรู้มากกว่าแต่ก่อนหากสิ่งนี้เป็นไปด้วยดีเจ้าจะเป็นผู้มีพระคุณแห่งราชวงศ์ต้าชุนอย่างแท้จริงแต่นางโน้มตัวไปข้างหน้าและลดเสียงของนางพ่อของข้าบอกให้ข้าบอกเจ้าตั้งแต่วันนี้ไปเจ้าจะตกอยู่ในอันตรายมากกว่าเดิม เหตุผลที่ซงซุยต้องการใช้อาวุธแร่เหล็กเป็นการเจรจาต่อรองสำหรับการแต่งงานกระชับสัมพันธไมตรีกับราชวงศ์ต้าชุนคือการทำให้อาณาจักรอื่นๆมุ่งมาที่ราชวงศ์ต้าชุนซงซุยซ่อนความลับในเรื่องวิธีการผลิตอาวุธเหล็กที่ซงซุยมาเป็นเวลา100 ปีโดยได้รับความคุ้มครองจากราชวงศ์ต้าชุนนี้เป็นส่วนที่ดีอาวุธเหล็กกลายเป็นสิ่งล้าสมัยแต่ตอนนี้พวกเขาเหล่านี้จะหันมาสนใจเจ้าเจ้าจะต้องระวังตัวมากขึ้น เฟิงอยู่เฮงเข้าใจกฎนี้อย่างเป็นธรรมชาติแต่ทุกอย่างเกิดขึ้นโดยฉับพลันนอกจากวิธีนี้ไม่มีอะไรที่นางจะทำได้จะให้นางเฝ้ามองดูส่วนเทียนหัวแต่งงานเพื่อกระชับสัมพันธไมตรีงั้นหรือนางไม่สามารถทำมันได้ ข้าจะต้องระวังอย่างแน่นอนเฟิงอยู่เฮงสัญญากับพวกเขาอย่างเคร่งขรึมไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าชีวิตเลย ทุกคนพยักหน้าแล้วเริ่มพูดถึงสิ่งที่ผู้หญิงจะพูดถึงแต่ก่อนที่พวกเขาจะคุยกันได้นานเฟิงเซียงหรูก็ดึงแขนเสื้อเฟิงอยู่เฮงนางพูดด้วยความกังวลเล็กน้อยพี่ใหญ่และน้องสี่หายไปนานมากยังไม่กลับมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่หรือไม่ เฟิงอยู่เฮงส่ายหน้าข้าไม่รู้ยิ่งกว่านั้นแม้ว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นมันเป็นปัญหาที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเองเซียงหรูสนุกกับการร้องเพลงและไร่รำอย่าสนใจพวกเขาเลย เฟิงเซียงหรูเลิกโอ้จากนั้นหันไปดูการแสดงและการไร่รำเมื่อนางหันหลังกลับนางเห็นคนถือจอกสุราหนึ่งจอกแล้วเดินเข้าหาพวกเขามันเป็นองค์ชายสี่ของทรงซุยหลี่คุน ส่วนเทียนก็กลอกตาของนางแล้วพูดว่าเขามาที่นี่เพื่ออะไร เหรินซีเฟิงยิ้มเยาะสิ่งที่ครอบครัวของเขาครอบครองมากว่า100 ปีก็กลายเป็นโลหะที่ไร้ค่าบางทีองค์ชายสี่จะพบว่าเป็นการยากที่จะอธิบายผู้ปกครองอาณาจักรของเขา นางพูดถูกในขณะนี้ใจของลีคุนกำลังจะล่มสลาย กรรมวิธีหลอมแร่เหล็กได้กลายเป็นศิลปะลับที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนในทรงซือมีเพียงผู้ปกครองของอาณาจักรเท่านั้นที่รู้เดิมทีพวกเขาต้องการใช้สิ่งนี้เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์กับราชวงศ์ต้าชุนใครจะคิดว่าไม่เพียงแต่พวกเขาจะล้มเหลวในการพัฒนาความสัมพันธ์ของพวกเขาสมบัติของชาติก็พังทลายผู้ที่ทำลายสมบัติเป็นเด็กสาวที่ดูอายุ12 หรือ 13 ปีเขากลัวว่าจะไม่มีใครเชื่อเขาเมื่อเขากลับไปที่ทรงซุยหลี่คุนเดินไปหาเฟิงหยูเฮงมือทั้งสองถือจอกสุราเขายกย่องนางองค์หญิงแห่งมณฑลจีอัน เฟิงหยูเฮงยืนขึ้นและทักทายกลับองค์ชาย ข้าไม่กล้าหลี่คุนโบมือของเขาซ้ำองค์ชายที่ต่ำต้อยคนนี้ไม่กล้ารับการคารวะจากองค์หญิงแห่งมณฑล เฟิงหยูเฮงมองเขาด้วยรอยยิ้มไม่เป็นไรเรื่องราวของอดีตก็ให้อยู่ในอดีตตอนนี้องค์ชายสามารถมาคุยกับอาเฮงได้แล้วด้วยเหตุผลส่วนตัวเนื่องจากเป็นเรื่องส่วนตัวพระองค์โปรดนั่งเถิดหลี่คุนไม่คิดว่าหญิงสาวผู้กล้าหาญที่เคยทดสอบอาวุธก่อนหน้านี้จะกลายเป็นเด็กสาวที่ฉลาดและสวยงามในทันที แต่เดิมเขาคิดว่านางจะเย็นชากับเขา ดังนั้นเขาจึงเตรียมพร้อมที่จะหันหลังกลับแต่เฟิงหยูเฮงกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องในอดีตและกล่าวว่านี่เป็นเรื่องส่วนตัว ชั่วขณะหนึ่งหลี่คุนไม่รู้ว่าจะรู้สึกยังไงและกำลังจะสูญเสียในขณะที่เขายกหัวของเขาขึ้นมาแล้วดื่มสุราในจอกของเขา เฟิงอยู่เฮงมองมาที่เขาและรู้ว่าองค์ชายจากทรงซุยคนนี้เป็นคนที่หัวแข็งแม้ว่าเขาจะหยิ่งในตอนแรกเพราะเขามีอาวุธแร่เหล็กหลังจากที่ดาบแร่เหล็กถูกฟันแยกออกเป็นสองส่วนนอกเหนือจากอาการตกใจครั้งแรกและการรับรู้ถึงการสูญเสียของเขาเขาไม่แสดงอารมณ์ออกมามากเกินไปเขาไม่ได้รู้สึกแค้นเคืองเช่นคนอื่นที่จะเป็นในสถานการณ์เช่นนี้เรื่องนี้ทำให้เฟิงอยู่เฮงมองเขาในแง่ดียิ่งขึ้นนี่คือเหตุผลที่เฟิงอยู่เฮงยินดีที่จะเชิญเขามานั่ง เขาวางจอกสุราลงและมองเด็กหญิงที่พูดคุยกับเขาอย่างไม่เห็นแก่ตัวโดยทำให้หลี่คุนรู้สึกปล่อยวางได้ ดังนั้นเขาหัวเราะอย่างเต็มที่และนั่งในที่นั่งแทนที่เฟิงเซียงหรู ขอบคุณองค์หญิงแห่งมณฑลพยะค่ะ ไม่จำเป็นต้องมากพิธีนางกำนันมาเติมสุราใส่จอกของลีคุนและเฟิงหยูเฮงกล่าวว่าอาเฮงยังเด็กก่อนหน้านี้อาจจะทำอะไรหุนหันพลันแล่นไปทำให้พระองค์เสียหน้าข้าหวังว่าพระองค์จะสามารถให้อภัยสิ่งนี้ได้ อะลีคุนโบกมือพ่ายแพ้ก็คือพ่ายแพ้ข้าไม่ใช่คนที่จะเถียงเรื่องนี้ยิ่งกว่านั้นสำหรับวัตถุที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าแร่เหล็กของทรงซุยของข้าปรากฏขึ้นมาในโลกนี้สามารถพิจารณาได้ว่าช่วยคลี่คลายสถานการณ์ของทรงซุยไม่อาจซ่อนมันได้จากองค์หญิงแห่งมณฑล แต่ในช่วง100 ปีที่ผ่านมาหน่วยสอดแนมและผู้เชี่ยวชาญถูกส่งไปหาทรงซุยทุกปีเพื่อหาวิธีในการผลิตอาวุธแร่เหล็กผู้ปกครองของทรงซุยถูกแทนที่บ่อยครั้งเนื่องจากมีผู้ปกครอง3คนที่ถูกลักพาตัวและถูกลอบสังหารมานานกว่า40 ปีตอนนี้องค์หญิงแห่งมณฑลมีกรรมวิธีในการหลอมเหล็กองค์ชายผู้นี้อยากเตือนองค์หญิงแห่งมณฑลให้กระทำด้วยความระมัดระวัง ขอบพระทัยสำหรับความห่วงใยของพระองค์เฟิงหยูเฮงพยักหน้าและยิ้ม นางเห็นได้ว่าหลี่คุนยังมีบางสิ่งที่จะพูดแต่ก็ลังเลเล็กน้อย ดังนั้นนางจึงริเริ่มที่จะถามว่าฝ่าบาทเป็นห่วงหรือไม่ที่ข้าจะเปิดเผยวิธีการหลอมเหล็ก หลี่คุนรู้สึกเขินอายและพยักหน้าเล็กน้อยองค์หญิงแห่งมณฑลฉลาดมากและถูกต้องแน่นอนเนื่องจากวิธีการหลอมเหล็กทำให้อาณาจักรเล็กๆหลายแห่งพยายามขโมยแต่ล้มเหลวหลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่พอใจเรา ตอนนี้แร่เหล็กไม่ได้เป็นวัสดุที่ดีที่สุดอีกต่อไปองค์ชายผู้ต่ำต้อยกลัวอย่างแท้จริงว่าเหล็กจะถูกหลอมโดยคนอื่นจากจุดนั้นทรงซุยจะต้องทนทุกข์ทรมานจากการตอบโต้ พระองค์ไม่ต้องห่วงเฟิงอยู่เฮงยิ้มและกล่าวอย่างจริงจังว่าก่อนหน้านี้ทรงซุยสามารถเก็บความลับของวิธีการหลอมเหล็กมาเป็นเวลา100 ปีราชวงศ์ต้าชุนของข้าจะมอบความลับของการหลอมเหล็กให้กับอาณาจักรอื่นๆได้อย่างไร นอกจากนี้ทรงซุยยังมีความสัมพันธ์ที่ดีตราบใดที่พระองค์ไม่คิดทรยศต่อราชวงศ์ต้าชุนของข้าข้าจะไม่ปฏิบัติต่อทรงซุยอย่างเลวร้ายนี่คือสิ่งที่เสด็จพ่อสัญญาไว้กับพระองค์ เมื่อได้ยินเช่นนี้หลี่คุนถอนหายใจด้วยความโล่งอกเขากลัววิธีการหลอมเหล็กจะรั่วไหลออกไปและเขากลัวราชวงศ์ต้าชุนจะไม่มีความสุขเขาไม่กล้าถามสิ่งต่างๆเหล่านี้ต่อฮ่องเต้ ดังนั้นเขาจึงได้แต่ไปถามคนที่มีวิธีการหลอมเหล็กอย่างเฟิงหยูเฮงเท่านั้น แต่ตั้งแต่เฟิงหยูเฮงเริ่มพูดคุยกันครั้งแรกเขาเลือกรายละเอียดในเวลานี้เขาได้ยินนางพูดถึงฮ่องเต้ ดังนั้นเขาอดไม่ได้ที่จะถามว่าองค์ชายผู้ต่ำต้อยคนนี้ได้ยินองค์หญิงแห่งมณฑลเรียกฮ่องเต้ว่าเสด็จพ่อแต่ไม่ใช่ว่าพระธิดาของฮ่องเต้คือองค์หญิงหรอกหรือ เฟิงอยู่เฮงพูดไม่ออกองค์ชายที่รักท่านไม่ได้ทำการบ้านก่อนที่จะมาที่ราชวงศ์ต้าชุนใช่หรือไม่ แต่สิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่าทรงซุยมีความภักดีอย่างมากต่อราชวงศ์ต้าชุนอย่างน้อยพวกเขาไม่ได้ส่งหน่วยสอดแนมมาล้วงความลับใดๆของราชวงศ์ต้าชุนเพื่อตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดของพวกเขามาจากงานเลี้ยงปีใหม่ที่ผ่านมา นางเริ่มอธิบายว่าข้าไม่ใช่คนในครอบครัวของฮ่องเต้ข้าเป็นบุตรสาวของฮูหยินใหญ่เสนาบดีของราชวงศ์ต้าชุนแต่ตั้งแต่ข้ามั่นหมายกับองค์ชายเก้าข้าได้รับความโปรดปรานจากเสด็จพ่อและพระองค์ชอบที่ข้าเรียกพระองค์แบบนี้ หลี่คุนตัวแข็งทื่อทันทีและความผิดหวังที่ซ่อนยากปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ส่วนเทียนก็เริ่มหัวเราะเฮข้าต้องถามว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่เจ้าสนใจอาเฮงของเรามันไม่ดีเลย นางเป็นว่าที่พระชายาของพี่เก้าของข้าหากเจ้ากล้าที่จะมีความคิดเช่นนี้โปรดระวังว่าพี่เก้าของข้าจะเฆี่ยนด้วยแส้จนตาย ในขณะที่ซวนเทียนเก้อกำลังเล่าเรื่องตลกเฟิงหยูเฮงหันมามองบนเวทีที่นั่นนางเห็นว่าขันทีจางหยวนเพิ่งกลับมาจากข้างนอกห้องโถงและกำลังกระซิบบางอย่างที่หูของฮ่องเต้
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ